สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าจากคดีฆาตกรรมปริศนา มาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง
ฮุนเซ็ง วิญญาณอาฆาต กลางดึกในหมู่บ้านชายแดนกัมพูชา เสียงลมพัดครวญครางราวกับมีใครร้องไห้สะท้อนก้องไปทั่วทุ่งนา เรื่องเล่าถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ว่ามีวิญญาณชื่อฮุนเซ็งที่ไม่เคยไปเกิด มันตายอย่างทรมานด้วยความหิวโหย และความบ้าอำนาจที่ฝังอยู่ในใจ หลังจากนั้นทุกคืนเดือนมืดจะมีคนในหมู่บ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเพราะฮุนเซ็งกลับมาสิงร่างผู้นำเพื่อกินวิญญาณคนเป็น หมู่บ้านนี้มีผู้นำใหม่ชื่อแสงจันทร์ที่เพิ่งรับตำแหน่งได้ไม่นาน แสงจันทร์เป็นคนเคร่งศาสนา แต่กลับมีพฤติกรรมแปลกขึ้นเรื่อยๆ บางคืนเขามักจะเดินออกไปกลางทุ่งพร้อมเสียงหัวเราะน่าขนลุก เหมือนมีใครอีกคนหนึ่งกำลังพูดผ่านร่างกายของเขา ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่ามีคนหายทีละคน โดยมากเป็นคนที่เคยขัดคำสั่งของผู้นำหมู่บ้าน ทุกครั้งที่มีคนหาย ร่างของแสงจันทร์จะยิ่งซูบผอม แต่ดวงตากลับสว่างวาบ ราวกับดวงตาของสัตว์ร้ายที่เพิ่งล่าเหยื่อสำเร็จ คนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่าฮุนเซ็งในอดีตเคยเป็นผู้นำที่โหดร้าย เขาสั่งให้ชาวบ้านออกไปทำไรกลางป่ามะเขือที่เต็มไปด้วยภูตผี หลายชีวิตตายอย่างน่าสงเสนเพียงเพราะความบ้าอำนาจของมัน ตั้งแต่นั้นวิญญาณของเขาก็ไม่เคยสงบ แสงจันทร์ฝันร้ายทุกคืน เขาฝันว่าเดินอยู่ในป่ามืด มีเสียงกระซิบดังขึ้น เจ้าต้องการอำนาจใช่หรือไม่ และในความฝันเขายื่นมือออกไปรับของบางอย่างที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ตื่นขึ้น เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งสิงสู่ในร่างกายของเขา ชาวบ้านเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกจากศาลากลางหมู่บ้าน บางคนบอกว่าเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังผู้นำ แต่พอหันกลับไป เงานั้นก็หายไปทันที ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก เพราะกลัวถูกหมายหัว คืนหนึ่ง มีเด็กชายในหมู่บ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม่ของเด็กกรีดร้องวิ่งไปทั่ว แต่ไม่มีใครกล้าช่วยตามหา มีเพียงแสงจันทร์ที่ยิ้มมุมปากและบอกว่า เด็กนั่นจะไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า คำพูดนั้นยิ่งทำให้คนทั้งหมู่บ้านหนาวสะท้าน คนเฒ่าคนแก่รู้ดีว่าฮุนเซ็งต้องการวิญญาณเด็กเพื่อเพิ่มพลัง ทุกครั้งที่กินวิญญาณมันจะอยู่ในโลกมนุษย์ได้ยาวนานขึ้น และมันมักจะเลือกผู้นำเป็นสื่อกลางในการเข้าสู่หมู่บ้าน ยิ่งผู้นำโลภมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น แสงจันทร์เริ่มเปลี่ยนเป็นคนดุร้าย เขามักจะสั่งโบยตีคนที่ไม่ทำตามคำสั่งอย่างไม่ปราณี บางครั้งเขาจะหัวเราะออกมาเสียงดัง ทั้งที่ไม่มีเรื่องตลก เหมือนกำลังฟังเสียงจากอีกโลกหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งผ่านมา ได้เห็นเงาดำอยู่รอบศีรษะของแสงจันทร์ พระบอกชาวบ้านว่านี่คือวิญญาณอาฆาตที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด แต่ไม่มีใครกล้าฟังพระ เพราะผู้นำหมู่บ้านห้ามไม่ให้ยุ่งกับพระ คืนนั้นเองพระรูปนั้นก็หายตัวไป ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกระซิบกระซาบกันอย่างหวาดกลัว แต่ทุกครั้งที่พูดถึงชื่อฮุนเซ็ง ลมในหมู่บ้านจะพัดแรงขึ้น เสียงลมเหมือนเสียงหัวเราะแผ่วๆจากใต้ดิน เหมือนวิญญาณรู้ว่ากำลังถูกพูดถึง ผู้หญิงในหมู่บ้านเริ่มฝันเห็นเงาชายแก่หน้าเหี้ยม มันเดินอยู่รอบบ้านพร้อมตะโกนเรียกชื่อพวกเธอ หลายคนสะดุ้งตื่นพร้อมรอยช้ำบนแขนและขา เหมือนถูกจับบีบอย่างแรงระหว่างที่หลับ แสงจันทร์เริ่มประกาศกฎใหม่ แปลกประหลาด ห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืน ห้ามสวดมนต์ ห้ามบูชาเจ้า ใครฝ่าฝืนจะถูกลงโทษด้วยการหายไปตลอดกาล ชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดผวา คนแก่ที่สุดในหมู่บ้านเล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยเห็นฮุนเซ็งในร่างจริง มันคือร่างผอมแห้ง ผิวหนังเปื่อยยุ่ย แต่ดวงตาลุกโชน และมันหัวเราะด้วยเสียงต่ำแทรกเข้ามาในหัวของทุกคน เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในความทรงจำ หมู่บ้านเงียบเหงา ผู้คนไม่กล้าออกมาทำไรทำนา กลางคืนเหมือนนรกที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เด็กๆถูกบังคับให้นอนในห้องมืดสนิท เพื่อไม่ให้วิญญาณเห็น แต่ก็ยังมีบางคนหายไป โดยไม่เหลือร่องรอยไร ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าฮุนเซ็งต้องการสร้างกองทัพวิญญาณ ทุกวิญญาณที่มันกินเข้าไป จะกลายเป็นทาสในโลกหลังความตาย และทาสเหล่านี้จะถูกปลดปล่อยเมื่อถึงเวลาที่มันเลือก ไม่มีใครรู้ว่ามันรออะไร วันหนึ่ง ชายคนหนึ่งกล้าท้าทายผู้นำหมู่บ้าน เขาตะโกนต่อหน้าทุกคนว่า แสงจันทร์ไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นทั้งครอบครัวของชายคนนั้นหายไป ไม่มีทั้งศพให้พบ หมู่บ้านเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง คนที่เหลืออยู่ไม่ต่างจากนักโทษที่รอวันถูกประหาร ทุกคนรู้ว่าฮุนเซ็งจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ทุกวิญญาณ แสงจันทร์กลายเป็นเพียงร่างหุ่นเชิดที่ไร้วิญญาณจริง บางคืนมีคนเห็นเงาหญิงสาวร้องไห้อยู่ในป่ามะเขือ ว่ากันว่าเธอคือหนึ่งในผู้หญิงที่ถูกบังคับไปตายเพราะฮุนเซ็ง เสียงร้องของเธอดังก้องจนชาวบ้านหลายคนไม่กล้าผ่าน ใครเดินเข้าไปใกล้ก็มักจะหายตัวไปอย่างลึกลับ เสียงหัวเราะของฮุนเซ็งเริ่มดังขึ้นทุกค่ำคืน มันดังก้องจากทุกทิศทาง ทั้งทุ่งนา ป่าเขา และบึงน้ำ ชาวบ้านแทบคลุ้มคลานจากความหวาดกลัว แต่ก็ไม่มีใครกล้าหนีออกจากหมู่บ้าน มีข่าวลือว่าบางครอบครัวพยายามหนี แต่ทุกคนที่ก้าวออกนอกเขตหมู่บ้านจะกลับมาในสภาพซากศพ ดวงตาถูกควักออก ราวกับถูกลงโทษไม่ให้มองโลกหน้า หมู่บ้านจึงกลายเป็นกรงขังของวิญญาณที่ยังหายใจ เด็กเล็กเริ่มป่วยเป็นไข้เรื้อรัง ทุกครั้งที่ร้องไห้เหมือนมีเสียงกระซิบปลอบประโลม แต่แม่เด็กทุกคนรู้ดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคน มันคือเสียงของฮุนเซ็งที่กำลังเลียริมฝีปาก วิญญาณที่ถูกกินไปแล้วบางครั้งก็ปรากฏตัวในยามค่ำคืน ยืนเรียงรายอยู่หน้าบ้านของญาติพี่น้อง แต่พวกมันไม่พูดไม่ขยับ มีเพียงดวงตาที่ว่างเปล่า เหมือนกำลังรอคำสั่งจากใครบางคน คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมาว่าฮุนเซ็งไม่เคยพอใจ แม้จะได้วิญญาณนับร้อยนับพัน แต่ความอาฆาตไม่เคยหมด มันรอวันที่โลกจะเปิดทางให้มันกลับมาครอบงำทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่หมู่บ้านเล็กๆเท่านั้น บางคนบอกว่าถ้าเผาป่ามะเขือที่เป็นแหล่งวิญญาณ ฮุนเซ็งอาจถูกทำลายไปพร้อมกับดินแดนนั้น แต่ไม่มีใครกล้าทำ เพราะทุกคนที่ลองจุดไฟในป่า มักตายทั้งเป็นด้วยไฟที่ลุกจากในร่างตัวเอง คืนเดือนดับมาถึงอีกครั้ง ชาวบ้านทุกคนได้ยินเสียงเคาะประตูดังพร้อมกันทุกบ้าน เสียงนั้นดัง3 ครั้ง ก่อนจะเงียบไป แต่พอเปิดประตูไม่มีใครพบสิ่งใด นอกจากเงาดำยืนอยู่ห่างไกล รุ่งเช้าวันหนึ่ง ร่างของแสงจันทร์ถูกพบตายอยู่กลางศาลา ร่างนั้นถูกกัดแตะจนเหลือเพียงโครงกระดูก แต่รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า ชาวบ้านโล่งใจที่ผู้นำตาย แต่ไม่นานก็เริ่มมีเงาดำใหม่ปรากฏขึ้น คราวนี้ไม่ใช่เพียงหนึ่ง แต่เป็นหลายสิบที่เดินวนเวียนรอบหมู่บ้าน และใครๆก็เริ่มถามตัวเองว่าฮุนเซ็งจริงๆแล้วตายไปหรือยัง
คดีฆาตกรรมปริศนาเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึง EP นี้ หากชอบก็กดไลค์ให้กับช่องเราด้วย แล้วในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ